เอ๋ไหม
เลขยังสิออก โว้สำน้อยสำนี่เว้าบอกเลขนี่บ้าทุ่มเลย
บ่ ทุ่ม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 ก็ยันแต่แบบว่าบ่ถึงนี่แม่นแบบโอ้ได้ได้แบบเจ้าโว้วันเดียว
มื้อนั้นมื้อมื้อนั้นจนพานว่าจะกินหมูกระทะ
สิถามเบิ่งหมอตาคันแบบว่าเจ้าถึกเลขหกโตจักอ่า ห้าพันหรือแบบสามสี่พันนี่เจ้าคิดแนวใด
เออเนาะสิซื้อรถ <laughs> มัน
ก็ยังให้เจ้าถึกอยู่มัน
เออมันน้ำหนาวแหละก็ไม่
มันยามหนาวแล้วก็สิว่า
เนาะ <laughs> ลานก็หัว
<laughs> ยิ้มน้ำเลย
โอ้ย เนาะ สิซื้อรถเอ
อืมสิไปน้องน้ำหวานเห็นบ่
อสิซื้อรถไว้ขี่ ยิ้ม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 
อยากได้อยู่บ่ลูก
<laughs>
ไปซื้อนมบ่ไปซื้อนมมีนางบ่เอาไปซื้อนมมีนางบ่
โอ้ได้การด้วยได้การด้วยโอ้
เอาหยังไปเอาหยังไปเอา
จักอยากได้เงินแต่น้อยเลยนี่โม เอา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 ฉันเถอะปั๊บใหญ่เพิ่นบายก่อน
นมมือก่อนเด้อ
เอ
นมมือนมมือนี่
อเอาบัดนี้เนาะอ่าบ่เวียด
โดยเนาะขอมขอบใจอ่า
อ่ายันยันเพิ่นกลับอย่าปาก โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะพี่น้องโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เนาะกับบรรยากาศก็ครึมๆพี่น้องเอ้ยฝนสิตกบ่หรือว่าจังใด บัดเข้าอ่ากระสุกเหลืองเต็มทงแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่อ่าหน้าบ่าวเวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ลง มาส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง โดยเนาะทักทายสบายดีครับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหม่องสุบอน เพราะว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเลยว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย บ่าวเวียดเพิ่นก็มาฮอดแล้วก็เอ้าแล่นใส่ลูกรถเนาะ เออโธ่ โห น้อยๆก็เป็นกินขนมบ่นั่น
โอ้ผมมักเลยนี่
โอ้สบายดี
โอ้ยสบายดีเนาะ
เบิ่งผู้ใดบ่สบายดีจิบ่ ให้ขนมบัดนี่ มุชะเป็นบ่เนาะนี่
สบายดีสบายดีป้าก่อนสบายดี
<laughs>
มีแต่กรรมนะบ่ตา
อืมตามันเปียกๆใช่
หากตื่นนอนมั้งเนาะ
โอ้หางตื่นนอนเพิ่นว่าผู้ยิ้มล่ะ จัก จับกับกับกับ เออ สองเล็บเขียวเพิ่นกะฮอด
บ่ตาบ่ตายังบ่เห็นเบิด
โอ้ฮอดฮอดหกเดือนแล้วบ่นี่
หกเดือน
หกเดือนพี่น้องเอ้ย
หกเดือนปลายหกเดือนหกเดือนปลายประมาณนั้นละอ่าจ่นไม่จื้อ
อาโพน กำแน่นขนาด
เอ้า
เพิ่นเกิดอ่า ช่วงเดือนสี่เลยเนาะแบบว่าสงกรานต์บ่
สงกรานต์
สงกรานต์เดือนสี่พี่น้องเอ้ย
เดือนสี่สงกรานต์
ชาวมีชาว่าตอนนั้น เดือนมีชาได้เนาะ
แม่นปะ <laughs> บ่จื้อกันเนาะ
<laughs> อ่าเฮ้ย บายดีป้าลุงเพิ่นเด้อ อยากว่าขนมนี่ หืม
ของมักได้บ่ตาเอ้ยนี่แค่ให้กินนี่แม่นเรียบร้อยเลยนี่ท่านนี่
อื ม ของมักเพิ่นน่ะเนาะ อ่าพูดได้กำมือแล้วก็อ้าวบ่ป้าแล้วบาดนี้โอ้ย อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนิ้วนิ้วนิ้วมือพิเศษเพิ่นนี่
นี่พิเศษเนาะ
อ่าพิเศษได้นี่
บ่ปล่อยได้บ่ตา
โอ้โธ่แน่นขนาดโธ่ <laughs> ชื่อน้องน้ำหวานพี่น้องเอ้ยน้องน้ำหวาน บ่
อันนี้นี่ โอ้
อ่าบ่าวเวียดเจ้าสิมีลูกจักคน
โอ้ย แต่ผู้เดียวมันบ่ไหวเนาะ
<laughs> เดียวบ่ไหวพุ่นละเนาะบ่ได้ก็เบิกอ่าไม้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวก็บ่ไหวแล้วบ่ตาเอ้ยเพราะว่าจึงได้เรื่องเงินเรื่องคำเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกใช้เงินชูนี่นะ
อื ม แม่นหลีได้อ่าเจ็บมันออดเอได้นึงเล่นไปห้องหมอเบิดเท่าใดแล้วเนาะ
แม่น ข่อยคือนางคักแท้เนาะอันนี้โอ้ย
ว้ายเฮ็ดได้ได้ฉัน
ไปไปนั่งตั้งเถอะบ่ตา
เนาะโอ้เอาแล้วก็พาอ่ากันมาแต่เวียกอะไรพี่น้องเอ้ยเอ้าว่าเว ถ่ายคลิปหลานน้อยก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นอยู่เอาสบายดีเด้อ อ่าเนาะเมเพิ่นอังวันพี่น้อง โอ้ พุงไงแท้เนี่ย
หนึ่งนุ่มสองเข่า
เออ
เข่าก็ได้ซื้อนุ่มก็ได้ซื้อ
<laughs> แหนมหมานม่านอยู่เนาะ อ่าพอดีแล้วนี่อ่าอุ้มเขาพักขวัญ พอแล้วก็อ่าจุมเจ้าสิแต่งเดือนใดก็
เดือนสี่บ่ตายถ้าว่ามีเงิน
โอ้อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าจังใดเงินทั้งเงินทั้งคำเฮาก็ยังบ่มีหยังจักอย่างว่าแล้วก็ได้
อื มเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเพิ่นพัดนี่เดือนสี่เพิ่นว่าเดือนสี่สงกรานต์นี่แหละสิมาฮอดแล้วจ้อจั่นเข้ามาแล้ว
โอ้พัด อ่าพัดนัดกันเดือนสี่บอต้าสิมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมันจังมี อ่าแสงเขาแน่ คืออ่าจังใดคือได้ยินว่าอ่าขาดองยังยังเท่าใดก็สิบสองบ่
ยังสิบสองล้านบ่ตายบ่บ่รว้มคำแน่เนาะ
โอ คือคือคำนี่ก็บ่ได้ฮอดบาทบ่ของเจ้า
คำน่ะคือคำน่ะบาทนึงแต่เพิ่นเอาน้ำสองสลึงว่าคาดไว้อีกสองสลึง
อืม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 
แต่ก็ยังคิดอยู่บ่ตาว่าเอาใส่เนาะว่าซั่นอ่าแต่ว่า วิวเนาะหรือว่าวิว YouTube YouTube เฮาแหละบ่ตายแต่ว่าวิวดีหรือว่าอันนี้ก็โอ้น่าสิเป็นไปได้อยู่
อืมอืมอืม อืมอืมเนาะ
ก็คิดอยู่กับชาวบ้านเพิ่นเอาแนวใดเนาะว่าซั่น
นี่แหละเนาะอ่าหาเงินพี่น้องเพื่อสิได้ พอดีแล้วปีนี้อุ้มลูกอ่าเข้าพักวัดเนาะพี่น้อง
สาธุเนาะได้เงินนี่ก็ว่าเนาะ
<laughs> โดยเนาะสบายดีอีกเทื่อนึง มา ว้ายซ่อมไว้ก่อนพี่น้อง
บ่บ่ตาก็เกียบแม่เนาะ
<laughs> โอ้ย
จื้ออยู่จื้ออยู่ไผนี่ ให้ได้แม่
แต่เก่านี่อุ้มนี่แนมหน้านี่ให้แล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ อือหือหลานไผน้อนี่เนาะ
ชื่อใหม่นี่คือเตี้ยตื่นตด
เตี้ยตื่นโต๊ดบ่เนี่ย แป้งต้องแป้งโอ้โหโถเอลดีเว้ย <laughs> โอ้เจ้าน้อยเครียดได้กินบ่ได้นี่ เครียดได้นี่
เป็นเป็นเวียกเพิ่นได้นี่จับแล้วดึกนี่
อืมเบิ่งเบิ่งสิให้แม่เพิ่นมานั่งนี่สิให้แลกันเบิ่งสำหรับบอต้านี่ว่าคือแม่ขนาดผู้นี้นะ
คือว่าคือว่า
เออคือ
โอ้ข่อยอุตส่าห์ทุ่มน้ำเทในใช่คักคัก
มา <laughs> แต่บ่คือพ่อเชย
บ่คือซัก
เออเบิ่งเบิ่งเนาะเอานั่งนั่งนั่ง เออ
สิบบ่คือเศร้าบ่คือคือหน้าก็ยังดีเนาะ
เอาเบิ่งนะอ่าตาตีนะคือแม่ใช่ไหม
ข่อยคือแม่แต่อย่างเดียวนี่นี่
ใช่คือละพะโอ้ฮะ
แม่
ขนมมาลูกเบิ่งใหม่แก
อ่าฮะ
กินบ่ขนม
เนาะนี่แหละเพิ่นว่ายุคนี้น่ะเลี้ยงเลี้ยงลูกใช้เงินได้เพราะว่าเด็กน้อยใหญ่มากมื้อนี้หิวขนมโลด
แม่ เพราะว่า หนึ่งมาเพิดสองมาเข้า นุ่มบ่ตายต้องได้ซื้อเพิดทุกอย่างคือแต่ก่อนนี่
อืม
เอ่อคือแม่เพิ่นว่าเลี้ยงตามมีตามเกิดเพิ่นว่า
อ่าโอ้ยคนข่าวโบราณตะกี้นะ
แม่น คือ
บัด
ใส่ผ้าอ้อมก็แล้ว
เฮานี่บ่
อ่
แล้ว
ได้ซุมื้อนี้เนาะ
า ก็ขออนุญาตนำพี่น้องอ่าจีกอ่าผ้าถุงแม่เนาะผ้าถุงเก่าสินเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นผ้าอ้อมกูมื้อนี้บัดซื้อเพราะว่า
แม่น ต้องได้ซื้อ
แต่บางคนบางครอบครัวก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็
แม่น
อันนี้เฮาก็ยังมีคือกันแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ซื้อนำ
โด
อืม
คือยังดีแต่ว่าอันนี้แหละบ่ได้ซื้อเพราะว่าจังใดอ่าลูกป้าเอื้อยของสาววันเพิ่น
โอ
แม่นเพิ่นฝากมาให้
เพิ่น้ก็มีลูกน้อยหั้นนะแบบว่าลูกเพิ่นใหญ่วิทย์แล้วก็เพิ่นเก็บเพิ่นซักไว้แล้วก็
อ่าอ่าอ่า โอ
ฝาก้มาทางนี้ก็เอ้าพอได้ใส่ให้หลานเพิ่นว่า
อืมพอดีกันเลย
พอดีเป๊ะเลย
อ้าวเพิ่นลูกเพิ่นกับผู้หญิงเด้
อ่า เอ
ผู้หญิงคือกัน
ปีปลายแล้วลูกเพิ่นได้ปีปลายได้ฮอดสองปีแล้ว
อ อืมอืม เอ้ยเนาะอ่ามื้อเช้านี่บอต้าก็ไปอ่า เอ็กโกเบิ่งพอแห้งแล้วเนาะลูกบอต้าก็ได้นะสี่เดือน
จักเดือนบ่ตาจักเดือนเอา สี่เดือนเออ
สี่เดือนสามเดือนเนาะแม่น
ถ้าแม่เพิ่นถามชาวบ้านน่ะเป็นหยังคือบ่ตีมาเอ้าบ่จักนำคือกันเด้อว่ะ
ยังน้อยเนาะ
โอ้ยยังน้อยๆเนาะอ้อแล้วก็ได้
ยังทำกูมือนี่ไปเบิ่งมื้อเช้านี่
คืออ่าอ้อแล้วก็มีมี
ถ้าบางเดือนบางคนก็สามเดือนสี่เดือนก็ตีงได้ใดมันเป็น
อื ม
คือ
เป็นนำบางคน
สาวันเพิ่นนี่ช่วงอ่าสี่เดือนนี่ก็ติงแฮงหัวหนังท้องเพิ่นบาง
อืมแม่นแม่นแม่นตัวนี้นี่มีส่วนได้ท่านหมอเพิ่นก็เว้าอยู่
แม่น แต่ว่าผู้ใดหนังท้องนานนี่ก็บ่ติงคือว่าน่ะติงอะติงอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้สึกว่าแล้วก็ได้
อืม เพราะว่าสามีเพิ่นเป็นคนโตคุยแน่ได้พี่น้องเนาะ
แม่น
แม่นพอเพิ่นถามผมว่าอ้าวเป็นหยังลูกคือบ่ตีงว่าอ้าวว่าจักเด้อว่ะ
อ่า อ่า
ได้จักเดือนได้ว่าสามเดือนสามเดือนกว่าสี่เดือนนี่ก็ตีงแล้ว
โดย
โดย
คือนี่เว้าดอกนี่ดื้อนี่ดิ้นดองดองดอง
ตัวท็อปตัวท็อป
ลายกะเหือย
เพิ่นหาก็อันนั้นหาก็สิคานไปได้หาสิเมไปได้เอากระโตไป
อื ม
ตอนคืนนี่คันอยู่บนนอนนี่ บอกเลย สิใกล้สิไกลอันใดไปได้เบิด
ไปได้เบิด
ดุดทั่วบนนอน
<laughs> ปีหน้าแห่งชำสีไลพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
ปีหน้าก็ลงดำนาแล้วปีหน้านี่
ก็เลยจะว่าเข้าพระขวัญก็พ่อกับแม่ก็ยัดหยวมมามนต์อีปุ้ยอยู่เด
ข่อ้ยย่านอ่าเอาเรื่องเขาพระควรนี่ย่านบ่ได้เขาว่าตาเอ้ยแต่ว่า
เป็นจังได
เอ้าเพราะว่าหนึ่งมาเงินเงินแต่ว่าเฮามีพออยู่อ่าเงินค่าดมค่าดองแต่ว่ามีหั้นนะ
อืมอืมอืม
ก็สิบัดเฮาสิจัดงานอีกมันก็เว้าไปอีกแบบนึงบ่ตาเอ้ย
อืมเป็นงัวเป็นหยังเนาะเอางัวอีก
แม่นก็ย่านย่านบ่ได้จัดว่าซั่นซะ
ว่าว่าแรกเอาทีแน่ๆตัวทีข้างกันไว้เท่าใดก็ขะดอง
ข้างกันไว้นะบ่แบบว่าอ่า
อ่าอ่า
คืออ่าชาวบ้านเพิ่นว่าชาวหาเนาะ
อ่าอ่า
แม่น
ชาวหาล้านแต่ยืนสามล้านมือขอบ่ตาเอ้ย
อ๋อ
บัดนี้คาดหาบัดนี้ยังอ่าสีทอกอีกบัดนี้นะสิบสองล้าน
ขาดหา โอ้ถ้าว่ามีเงินถอกอีกสิบสองล้านแล้วก็ก็
แม่น
คำสองสลึง
ยังงู คำทองสลึงงัวเด้
งัวตัวหนึ่ง
คำสองสลึงงัวงัวสองโตแต่ว่าอ่าเข้า
เออ ค้างไว้ตัวหนึง
ข้างตัวหนึง
แม่น
อ๋อสรุปเนาะ
แล้วก็มีหมูอีกบ่ตาไอ้หมูก็สองโตเพิ่นว่าเพราะว่า
อืมอืม
เมื่อพุ่นเฮ็ดเวียกมาพี่เฮ็ดเวียกนะให้เฮ็ดได้เบิดสองทาง
ไล่ ไล่รวมๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เกือบห้าห้าสิบกว่าล้านผู้ใดแต่ว่าจัดหุ่มจัดงานมันจังสิพอ
แม่น คืออ่าเห็นบ่ตาจัดตอนนั้นยังว่าโอ้
อ่าแต่ อืมเบิดหลายตูได้พี่น้อง
แต่ว่าได้ซัมบอต้านี่ป่ะวะคือสิดีใจอยู่
โอ้เนาะอ่าถือว่าหนัก
<laughs>
คือสิบ่ได้ดอก
หน่วงได้เพื่อสิเป็นงานพี่น้องเอ้ยเอาให้เอาขดุมให้เอาขดองให้มันฮอดให้มันรอดก่อน
แม่น แม่นแม่นนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีเฮาก็เลื่อนไปก็ได้เนาะเฮาเฮาพัดเพิ่นได้ติ
คือคือเดือนเอ่อปีสิมานี่บ่ได้แล้วเพราะว่า เลื่อนมาแล้วเด้บอต้าปีกี้นี่ปีที่บอต้าแต่งนั่นเด้
พัดมาได้ปีหนึ่ง
โอ้ถือว่ายื่นมาเพิ่นให้เวลาก็เป็นสองปีนี่บ่
นั่นแหละ แม่น
แม่น เข้าปีที่
แต่ว่า
อ๋อ
สอง
ปีปีที่สองนี่แม่นความบ่ได้บัดนี้
อืมๆอันแต่ยังแต่ยังดีได้อ่าถือว่ากระดองสาวบ้านเพิ่นนี่ก็ยังบ่หนักส่ำอ่าทางบ้านนี่ปานใด
โดยแม่น
ทางบ้านนี่สามสิบห้าพุ่นเนาะ
ก็มีแต่ว่าเอ้าเนี่ยใดก็
อืม ต่างคนต่าง
ชิบบ่ได้เศร้าบ่ได้ก็มีแต่ว่าให้ได้เงินค่าดอกเพิ่นไปถอกไปยื่นให้มันแล้วว่าซั่นซะ
อ่า เพราะว่าคืองานแต่งนี่เฮาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮาบ่อยากเฮ็ดแล้วก็แล้วไปอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นมีแต่ว่าเฮาเว้ากันบัดนี้
แม่น
อื
เฮาอยากจัดก็จัดบ่อยากจัดก็แล้วขอเพียงแต่ว่าให้ได้ถอกเงินค่าดองแล้วก็
ม อืม
จังได๋ล่มงัวล่มหยังให้อ่าเฒ่าแก่เพิ่น
อ่าเนาะถือว่างานดองนี่
นั่นแหละ
บ่จัดก็ได้
บ่จัดก็ได้
เออเฮามีก็จัดเฮาบ่มีแล้วก็อย่า
แม่น
ถ้าว่ามีเงินบางคนนี่ก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้สร้างครอบครัวดีกว่าเนาะ
โดยแม่น
อืมคิดบ่คือกันได้พี่น้อง
แม่นแต่ว่า โดแต่ว่ามันมีไผก็อยากจัดว่าซั่นซะอยากให้คือบ้านคือเมืองหมู่บ่ตาเอ้ย
อืม ครั้งแรกในชีวิตเนาะเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวในชีวิตพี่น้องเอ้ย
แม่น เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวในชีวิตว่าแล้วก็ได้
เออพูดละถ้าจัดงานลูกสาวพูดอีกเช้ากว่าปีพี่น้อง
อีกยี่สิบกว่าปีเนาะ
พอเดือนสี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วเพิ่นน่ะได้ปี
เช้ากว่าปี อ่
เดือนสี่ปีหนึ่
หนึ่งแล้ว
า
ง
ลูก
พอดีอ่าลูกบ่ต้าออกมา อุ้มไปหากันแม่นยุ่มอย่างเดียว
อืม อย่างอย่างเดียวบ่ต้องเอาหลายคนพี่น้องพอดีสองคนเนาะสองคนพอดีงาม
แต่ว่าบัดบัดยามเวียกบัดพ่อแบบหนึงเนี่ยบ่ตา
ยกนี่ หน่อยบ่
อยากได้ลูกหลายๆเด้ว่าซั่น
อ่า ยามเบียกัน
ยามดำนาดำผู้เดียวงอมๆ
แม่น
อืมเนาะพี่น้องโอ้ยกินนมเก่งขนมเก่งข้าวเก่ง
นมนี่อ่า เดือนเดือนเดือนละพัน
เดือนละกล่อง
กล่องกล่องใหญ่เด้บ่ตา
อืม อืมอืมอืม
กล่องหนึ่งมีสี่ถุง
อืมเนาะพี่น้อง
ถุงหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งสี่ถุงกับพอดีเดือนหนึ่ง
เออพี่บ่ตาก็
แบบ แบบสุดยอดเลย
บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดนแล้วเพิ่นว่าถ่ายลูกบ่เวียดให้เบิ่งแหน่พ่อเพิ่นก็คือบ่เห็นอัพลงเรื่อยปานใดว่าซั่นใหญ่แล้วบ่น้องอ่าหวานเพิ่นนี่
โอ้ โด ถ่ายคลิปมื้อวานนี่เอาลงตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดตอนเพลยังบ่ได้
อ่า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 
ลบทิ่มเอาซื่อบ่ตาเอ้ยเลยบ่ลง
พี่น้องว้ายเพิ่นหน้าย่นน้ำตู้อยู่ แต่ว่าเพื่อเพิ่นสิยิ้มบ่แม่นง่ายเด้
บ่ถือคอข่อยบ่ยิ้ม
มันคือลูกว่าจิตอ่าอ่าพ่อหลานตุ้นนั่นพี่น้องนั่นว่า บ่ได้ให้นั่นแต่ก็เฮ็ดชมง่ำอยู่นั่นก็ได้ซื้อขนมมาต้อนเพิ่นเพิ่นเมื่อแล้วบ่
โอ้
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
เอออืมๆ
มามาแต่ละมื้อนี่บ่ได้จับก่อนนี่คือสิบ่ได้ไปไสบ่ตาเอ้ย
<laughs>
ต้องจับก่อนเด้
อ่าลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละมาฮอดก็อ้าวแล่นใส่ลูกแล้ว
แม่น หอมซะก่อนจักหน่อย หอมซะก่อนหน่อยหนึง
อืมพอมีแฮง
อ่าพอมีแฮง ก่อนไปก็ต้องปอดก่อนบาทหนึงเนาะ
มื้อนี้อยู่เอาเพิ่นมื้อนี้
อา
ผู้ใหญ่เพิ่นลงไป่เกี่ยวข้าวเพิ่นว่าลงไปเลือกข้าวปลูกเพิ่นว่า
อ่าก็ได้จักหน่อยนี่ก็ฝนตกมานี่สิบ่ทันปั่นสิได้เนาะ
นั่นแหละบ่ตาเอ้ยอ่า
แม่น
บ่ตาก็สิเมื่ออ่าจังได๋ช่วยเฒ่าพ่อเพิ่นปั่นข้าวปั่นน้ำนั่นแหละซะมื้อนี้
โด คันนั่นก็บ่ตาเอิ้นเนาะข่อยก็ได้คันนั่นก็
เออช่วยกันได้ ช่วยกันได้
พอแล้วก็อ่าปั้นเขาแล้วก็ ล่มจักโตจักใดใครแน่นะแบบเลือดแตงไว้ซั่นซะ
ไอ้ ไอ้ดอกจะมันมีต้มเนาะพี่น้องเช้านี้แฮงชื่อถ้าแม่ชื่อมาเพิ่มอยู่ ซื้อห่านเนาะมาไว้ได้ยินลูกไผ่ว่าอยากกินไข่ห่านพี่น้องเอ้ย
อ๋อโด
อ๋อโอ้ยซื้อเอาก็คือบ่ซื้อเอาโลดไผมัน
เออ ใครพอแล้วห่านนี่ข่อยเห็นอยู่หน้านึงทางอ่าเข้าไปดงพุ่นแหละแต่ว่ามีใครอยู่จักก็บ่ได้สร้างถามเบิ่ง
อืม เออนั่นน่ะบ่าวต้าเคยซื้อมาอยู่ใจตอนนั้นนะ หาเพิ่นนะแต่ว่าห่านน่ะมันสิไข่ในช่วงเฮาเกี่ยวข้าวแล้วนี่แหละ ช่วงหน้าฝนนี่มันบ่อยากไข่ถามหลายๆบ่อง
แม่น ไข่นี่ปีละเทื่อห่านนะ
เออเนาะได้ยินเพิ่นเว้าประมาณนี้ได้พี่น้อง
คือกันกับมาควายเพิ่นว่าปีละเทื่อคือกันปีละลูกควายกะ
อ่า ลูกลูกอ่ามันนี่ก็จนสิซ้ำกับปั้นพี่น้องไข่ห่านเนาะ
แม่น แต่ว่าอันคือตอนนี้ยังบ่ได้บ่สบตาให้สามีเพิ่นนะ
ยังจักสิไปหาใช้จักไรตลาดดงตลาดแรงน่ะบ่มีตลาดแรง
ยัง คันซั่นอ่าเจ้าต้องลองลงไปถามเบิ่งอ่าทางนาเขาเบาจริงเพิ่นเด้บ่ตา
อื มอืมอืมอืม
มีหน้าทงหนึงเห็นห่านเพิ่นหลายโตก่อนชวนแม่น
หลายโตเนาะน่าสิได้ไข่พี่น้องเอ้ยจักมื้อเดียวสิเลาะลงไปเบิ่ง
แม่น โด
ได้กินน้ำหมูอยู่บ่ไข่ห่านนะฮะ เฮ็ดจะม่ำอยู่
อันอันนี้นี่นับแต่ไข่บ่ได้กินไข่หยังเลย
แน่
ส่วนหลายนี่มีแต่หมูกระทะช่วงไอ้เพิ่นถือผ้านี่
<laughs>
หมูกระทะนี่แม่นแบบ อย่างไรมีหลายกินหลาย
อืม
กินคู่
แย่
ไข่ห่านก็กินเล็กน้อยบ่ได้กินหลายได้อยู่ได้กินอยู่ตอนนั้นแต่กินน้อยเดียวบ่ได้กิน
มื้อก็ได้
อืม
หลาย
เบิ่งตอนตอนตอนนั้นเอาไข่ห่านมาแต่ไสน้
คือว่าอัน
เอ้าเอาในเอาในไหนาน่ะเด้ไข่เพิ่นมา
อ อ๋อแม่นแล้วอ่าห่านเขาเจ้ามาห่านเขาเจ้ามา
เก็บเอา
เออ
แหละอ่าพอดีทำให้เพิ่นลงไปสวนมัน
อ่า ได้กินแบบบังเอิญเนาะโอ้ยิ้มแล้วเว้าถึกใจยิ้มแล้วโอ้ได้กินไก่ห่านแบบบังเอิญยิ้มแล้ว
ได้กินแบบบังเอิญ
เก็บเอามันไข่อยู่ในป่าเขายามเกี่ยวข้าวอันนี้
เนาะ อืมเฮ้ย
จ๊ะเอ๋ได้ไหม
เลขยังสิออก โว้สำน้อยสำนี่เว้า บอกเลขนี่บ้าทุ่มเลย
บ่ ทุ่ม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 ก็ยันแต่แบบว่าบ่ถึกนี่แม่นแบบโอ้ได้แบบเจ้าบ่วันเดียว
มื้อนั้น มื้อนั้นจนพานว่าจะกินหมูกระทะไปแล้วออกเลขหมูอีหลีศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้บ่
อ้าวเนาะ
อ๋อ
ได้ซื้อซ้ำ
อ่าว่า
เฮาได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานหมูกระทะน่ะ
คือว่าอะไรเนาะพี่น้องเลขนี่ก็ดวงอะไรนะแล้วก็ความบังเอิญอะไรได้พี่น้องจัง
พอแล้วเนาะอันนี้ก็ บ่ต้าเอาให้เบิ่งแต่เทื่อพอดีเจ็บเส้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเจ็บเส้นแทนเพิ่น
แม่พอดีแต่ พอดีถือแต่สามตัวท้ายมันนะแต่ว่ามัน
บัดนี้ก็ซื้อขึ้นซื้อลง
มันมันบ่คือตัวไทยมันบ่คือเลขไทยเนาะ
แม่น
เลขไทยเลยเฮาซื้อในอันแบบเป็นใบเด้ถือเลขท้ายเลขหน้าก็ได้เพิ่นว่า
เนาะ
แม่
คันคันแบบสิถามเบิ่งบ่ต้าคันแบบว่าเจ้าถูกเลขหกตัวจักอ่า ห้าพันหรือแบบ สามสี่พัน นี่เจ้าคิดแนวใด
เออเนาะสิซื้อรถ
ก็ยังให้เจ้าถึกอยู่มัน
มัน เออมันน้ำหนาวแหละก็ไม่
มันยามหนาวแล้วก็ชิวาน
เนาะ หลานก็หัว
<laughs> ยิ้มน้ำเลย
โอ้ย เนาะ สิซื้อรถเอ
เออสิเลยน้องน้ำหวานเพิ่นบ่
อสิซื้อรถไว้ขี่
เออ
ยามหนาวแล้วแล้วก็
อยากขี่รถลุงต้าเนาะ
ขะดองนี่ก็สิช่อยเนาะ โอ้ยมันถือห้าพันถือว่าสี่พันนี่ก็มันบ่ได้น้อยๆพี่น้องเอ้ยบักหลายๆล้าน แต่ขนาดพันเดียวยังสี่ร้อยล้านเลย
แต่ ถ้าว่าถึงห้าพันนี่
โอ้ยขะดองเจ้าน่ะค่อยช่อยรถไปเนาะ
พอแล้วให้ว่าต้าเอาคนเดียวก็ได้เนาะ
บ่ย่านถ้าว่าถืออลีนั่นโอ้
ถึงจังห้าพันนี่เนาะ
อืม
โอ้ย
ยิ้มเปื่อยๆหลานก็ชะบ่อัน
เอ้ ย
เรื่องเงินเงินหลดเนาะพี่น้อง
เออ
อ่าอยากได้จะบ่เงินฮะ อยากได้บ่
อยากได้เด้จื้อนมนั่นน่ะเนาะจื้อนมเด้
ยิ้มเบิ้งเอายิ้มเบิ้งเอาโอ้แสดงว่าอยากได้เด้นี่โหโหบ่
เขียวคนน่ะมีสี่เหลี่ยมในบ่ตาทั้งเทิงสองเหลี่ยม
อ่าอ่า เอาพี่น้องเนาะเอาแล้วก็ อ่า มือเนาะอ่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับแม่เกื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่เกื้อเพิ่นก็ได้ฝากเงินเนาะแบบว่า อ่าช่วยค่าน้ำเมือกน้ำมันหรือว่าให้ กับผู้ที่เป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้บ่าวต้า
โดย
อ่าร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวเวียดร้อยห้าสิบเนาะก็สิมอบให้เพิ่นในมื้อนี้แล้ว
โดย
จังใดบ่าวเวียดก็ร้อยห้าสิบสำหรับ อ่าบ่าวเวียดกับบ่าวต้านี่คิดว่าคือสิได้เหิงเติบเนาะ
แม่นบ่แล้วก็กลัวฮอดเงินเดือนข่อยได้บ่ตา
อ๋อ โอ้ยเนาะมันก็กลายว่ากลัวแล้วพี่น้อง
เพราะว่าข่อยส่งเดือนต่อร้อยห้าสิบ
พูดสองเดือนพี่น้อง
ก็ยังบ่อยากได้
<laughs> สองบัดนี้เพื่อเพิ่นฮักอีกเนาะอื
โดยแม่น
มก็ได้อยู่
อ๋อยิ้มยิ้มไหม
เต็มที่พี่น้องเอ้ยได้อยู่เต็มที่ก็เดือนละ สองสามล้าน อ่าหรือว่าเดือนละล้านปลายชำผู้ใดอัน
โดย
วิวดีแน่เนาะพี่น้องบัดค่าน้ำเมือกน้ำมันไป โอ้ยก็บ่พอเท่าใดพี่น้อง อ่าถ้าว่าผู้ใดเพิ่น
ยิ้ม
มียอดวิวหลายแน่ก็ใครแน่พี่น้อง
พุ่นพุ่นแนมกล้องลุงตาไว้
อืม ยิ้มแม่ทำอยากได้เงินนะยิ้มแม่ แน่เออจงใครอยากได้เงินได้นี่จักได้นี่ เออ <laughs> ทำนบมือพร้อมนี่ให้สิให้โลดทำนบมือพร้อมนี่
หนุ่มมือหนุ่มมือ
เออเออเอาบาทนี่โอ้ชงโอ้ชงชัยแล้วบาทนี้
หนุ่มมือ หนุ่มมือหนุ่มมือ
<laughs> พี่
มา
เพิ่นยังบ่อยากแบ
น้องเนาะ
หนุ่มมือ
หักมือเพิ่นนะเพิ่นบ่แบมือ
ก็คือว่าแหละ
ทุชาทุชาเนาะ
พอได้ใส่น้ำเมือกน้ำมันไปเนาะแม่เกลือเพิ่นก็ว่าใส่น้ำมันแน่เนาะเอาไว้ซื้อข้าวกินน้ำแน่พี่น้องเลย เพราะว่า อ่าร้อยห้าสิบก็สิได้อยู่สามล้านเนาะพี่น้องเนาะสามล้านสามแสนกีบเนาะพี่น้อง
โดย อ๋อตัวลายปานนั่นบ่ว่าตา
อ่า โอ้เนาะลายแล้ว
ฮอดสามล้านข่อยก็บ่กล้าเอาไปชื่อแล้วผมเงินขะดองแล้วข่อย
<laughs> หรือว่าเอาหน่อยนึงเนาะเจ้าเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่า
เพราะว่า
เงินขึ้นเบาเอียดเลย
โดย
อืมช่วงปกติก็มันก็บ่ได้ฮอดปานนั้น
เพราะว่า โดย เพราะว่าหนึ่งมามันผัดจ้อเลยเด้บ่ตาข่อยมีเวลาอีกบ่หลายเนาะ
จะ
ต้องต้องเก็บ
ยังอีกอีกเท่าไรเจ้า
เอ้าเจ้าก็เดือนสี่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เดือนสิบเลย
เดือนเดือนสิบเป็นเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลยฮันเด้
ลาวนี่เฮาเลยได้
เดือนสิบเอ็ดลาวนะ
แม่น
สิบ
สิบเอ็ด
แสดง
สอง
สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ยังเหลือประมาณสี่เดือนสี่
ห้าเดือน
อืมบ่สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่
เดือนค่ะ
ยังอีกห้าเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนเดือนที่หกนี่แม่นพี่น้อง
เรียบร้อย
พอแล้วก็นับนับเดือนนี่แหละ
โดย
มันครึ่งนะเด้
หวานเป็นเดือนลาวนี่เดือนสิบเอ็ด
อืม
บ่มาแห่งอุกใจบ่ตาเอ้ย
อุกอ่างเอ้าเนาะมาเน่ามาเนื้อพี่น้องเอ้ย
อุกอังเนาะ ก็เห็นหลายคู่หลายคนแบบว่าเพิ่นแต่งดองแต่งหยังวิทย์แล้วแล้วโอ้ดีใจนะเพิ่นได้บ่ตา
ดีใจบ่
โยเนาะหมู่รถวิทย์แซว
พอต้าก็ รอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะอุกใจหาเงินอาคดองพี่น้อง วันนี้บ่ได้ว่าอย่างแล้วหลานก็ว่าว่าเรื่องซื้อรถยิ้มเปื้อยรถเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ย
ฮันลุงตาถึกเลขบ่
ยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยก็เว่า จากยามใดสิมีวาสนาน้ำโมนั่นนะ
พอแล้วก็พ่อถือเด้อบ่ตา
ว้า เนาะ
ข่อยนั่งแล้วมันมันหนาว
อืมเบิ้งเบิ้งสิลองเอาเงินอ้างไปเลย
พอตายืนมานี่จับปั๊บเราได้นี่
จิ๊บจิ๊บ โอ้เห็นบ่นี่ ยิ้ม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 
อยากได้อยู่บ่ลูก
<laughs>
ไปซื้อนมบ่ไปซื้อนมมีนางบ่เอาไปซื้อนมมีนางบ่
โอ้ได้การด้วยได้การด้วยโอ้
เอาอย่างเอาอย่าง
จักอยากได้เงินแต่น้อยเลยนี่โอ้ เอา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 ฉันเถอะปั๊บใหญ่เพิ่นบายก่อน
นมมือก่อนนะ
เอ
นมมือนมมือนี่
อเอาบัดนี้เนาะอ่าบ่เวียด
โดยเนาะขอมขอบใจอ่า
อ่ายันยันเพิ่นกลับอย่าปาก
จังได้บ่ต้าแม่เกื้อบ่โดยเนาะเอ้าจังใดก็
โดยแม่เกื้อเนาะเพิ่นก็อยู่ทางประเทศฝรั่งเศสเนาะ
ขอมขอบใจเด้อเนาะทั้งแม่เกื้อก็ขอให้แม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
มาลูก
เหตุเวียกเหตุการณ์เหตุงานอีหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเมื่อเมื่อหน้าเด้อแม่เด้อเนาะการเงินการงานขอให้เดินทางไปรับรื่นไปด้วยดีเนาะโอ้ยพ่อก็พิษถึกๆเนาะบ่ต้าเนาะ
เออ โอ้โอ้ดีใจเนาะตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
โดยจังใดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงนั่นล่ะเนาะสาธุขอให้พี่น้องเอ้ย
สาธุ ก็คือว่าแหละ
คือ ก็ว่าเคยนี่อยู่แถวสั้นในบ่ตา
อ้าวเนาะแบบคือแบบคือเฮานี่สมมุติว่าเออบ่มีพี่น้องอยู่ในช่วงบ่มีมีผู้ให้อ่าน้อยนึงก็ดีใจได้พี่น้องเนาะแต่ว่า
โดย โดยแม่
คือหาเงินสองเดือนสามเดือนยังบ่ได้ซำนี้บ่เหยียดเพิ่นว่าอืม
แม่ อันนี้นี่ก็
เจ้าสิไว้เฮ็ดหยังเอาในเงินในก้อนนี่ถือว่าเป็นก้อนได้นี่
ก้อนนี้นะบ่บ่ตา
โดย
สิ่งแรกที่ข่อยเฮ็ดเนาะ คือสิไปซื้อหมูมาเลี้ยงหมูก็บ่แม่นหมูอย่างอื่นอย่างไกลเนาะหมูย่างบ่ตาสิโฮมเงินอ่าค่าดองสวรรค์เพิ่น
อืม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  หมูยาง โอ
คือส้วรรค์เพิ่นนี่บ่ได้เร่งดอกแต่ก็คือทั้งแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดดอกแต่แบบว่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันแล้วฮีตผีของสร้างว่าซั่นซะทั้ง
อ่า อ่าแล้วก็
มันทาง
หูทั้งตาบ่เห็น
อืมเฮาก็หักมักหักแพงกันพี่น้องเอ้ยสิ่งที่ว่า
แม่น
คือความคือมือแต่งนะ อันนี้เฮาบ่จำเป็นแบบว่าเรียบร้อยก็ได้แต่ว่าโตที่มือถอกฮีดคองให้มันแล้วเนาะให้มันทั่ว
โดยแม่นอ่าที่ว่าแต่งดองแต่งงานนี่คือบ่ได้คิดบ่ตายมีแต่ว่า
อ่านี่ อื ม
อยากให้มันอ่าวิตฮีตวิตคองว่าซั่นซะ
อืมคือเงินสิบสองล้านหัน
แม่น
กับงัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
แม่น
คำสองสลึง
คำสองสลึง
เอากระชิบ
คืองัวเพิ่นว่าว่าสองโตแต่ก็ให้เพิ่นตัวนึงนะแล้วก็แบบเอาง่ายๆคือว่าแบบบ้านเฮาค่าหัวว่าซั่นซะค่าหัวแบบ
โอ
เรียนเลี่ยง
ว่า
้
เวียนเลี้ยง
เป็นเรียกเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเครื่องสมสร้างว่าซั่นซะ
อ่าก็ตามฮีตามคองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลี้ยงนำกันมันเพมันพื้น แม่น
ก็ถือว่าสำนี้แหละ ก็จังใดก็สู้ๆเนาะทางสวรรค์ก็คือว่าอ่อนแหละ
โดย
อยู่เอาลูก
อ่าอยู่เอาลูกแล้วก็
โดย
คิดหาคอนเทนต์พากันถ่ายคลิปลงเนาะพี่น้อง
แต่เพิ่นนี่เป็นคนอายเสียงบ่ตา
เอาเนาะ อายเสียงเพิ่นน่ะ
ก็เว้าได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเปิดพังใกล้ๆหั้นนะ
อื
โดย
ม ผู้ทางนั้นเบิ้น
ทางนั้นก็เริ่มแล้วเนาะ
ติดแล้วบ่าวต้าสิได้เมื่อปั่นข้าวก่อนเด้อจ้ะเด้อ โด
โดย
ยอ่ะจังใดก็ดีมุกดีใจเนาะบ่เวียดเนาะ
โดยโอ้จนสั้นพุ่นแล้วเนาะก็
โดย จนสั้นเพิ่นว่า
บ่ได้เคยคิดได้บ่ตายว่าสิอ่าได้เงินแบบว่าลวงลายปานนี้บ่ตาเอ้ย
อื ม อืมมาทางบ่าวต้าเองคือกัน
แต่ว่าสำ คนอื่นน่ะสิว่าบ่หลายเนาะแต่ว่าสำหรับบ่าวเวียดนี่ เต็มที่แล้วล่ะบ่ตาเอ้ยหลายเพราะว่ายังบ่เคยได้เด้
หลายเนาะโดย แม่นแม่นแม่น
โดย
เอาเนาะก็สบายดีเด้อฉันเด้อ
โดยเนาะสบายด
โดยสบายดีมูจะอยู่ละ
ีเนาะ ผมขอบใจทั้งอ่าแม่เพิ่นหลายหลาย
โดยโคน
มูสะมูสะ
อ
ขอบืใจแม่แม่ไว้
ม อ่าจะว่าเรื่องเงินหลดยิ้มเป้ยโดดเดี๋ยว เนาะอ่าหัวให้เบาพังอยู่
โดย
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นตรงเอิ้นลุงได้บัดนี้
เอิ้นลุงแล้วเนาะขอให้ลุงตาฟังเนาะ
อ่าตอนนี้ยังบ่อยากเป็นลุงเอา <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปะจะทั้งบ่ตายเองก็คือจะได้เมื่อหาปั่นข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เวียดเอาแล้วบ่น่ากินเจ้านี่ อืม อ่า
ไปปั้นข้าวนำบ่
โอ้เนาะไปช่วยกันก็ได้ พอแล้วก็แล้วร้านเพิ่นผู้ละจังสิมาร้านบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย กะสำหรับมื้อนี้เนาะกะทางบ่าวต้าเองแล้วก็ทางบ่าวเวียดก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะก็กราบขอบคุญขอบคุณทั้งแม่เกื้อเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นอาอาศัยอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ทางประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเพิ่นก็เคยช่วยเหลืออ่าทางบ่าวต้าหลายครั้งหลายคราวแล้วก็ฝากเงินเป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันทางบ่าวเวียดเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีสุขร่ำๆรวยๆขึ้นไปเมื่อหน้าเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุให้มีสิ่งใดเลวร้ายก็ขอให้วิดวางไป เนาะมีแต่ความอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย